มาจ้า มากินตำบักหุ่งค่ะ นี่ แซ่บๆ ใส่บักเขือเทศลงไปค่ะ บีบบักนาว ใส่บักเขือลงไปค่ะ ใส่กะปูลงไป ตามด้วยผงนัวค่ะ นี่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายก็แซ่บหลายค่ะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำตาลเคี่ยวลงไปค่ะ หน่อย แต่แซ่บแต่แซ่บเลยค่ะ ใส่เส้นลงไปค่ะ หอมหอมแล้วค่ะ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะ ใส่มือเด้อค่ะพี่น้อง ขอเพิ่มปลาแดกจักหน่อยค่ะ จางจักหน่อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ นี่ ใส่ผักกระเฉดลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ ตำบักหุ่งกินแบบบ้านๆ เฮาค่ะ มากินนำกันเด้อบัดนี้